อ่าสำหรับในช่วงนี้นะครับท่านนายกนะครับท่านประธานในพิธีนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านนายกนะครับประธานในพิธีพบปะครับพ่อแม่พี่น้องนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลโนนสง่าของเรานะครับกล่าวเปิดโครงการครับผมขอเรียนเชิญครับ
ครับก็ขอสวัสดี นักเรียนทุกๆคนนะครับ
อยู่นี่ผู้ใดยังกินนมแม่อยู่ ผู้ใดดื่มนมอายากินเนาะใคร จ้านักเรียนทุกคนมีใครดื่มนมบ้างคะ เออ คุณยายมาเพิ่นเพิ่นเป็นคุณยายเป็นนักเรียนเนาะนะคะและเอาสมมติวันนี้ว่าเป็นนักเรียนเนาะอ่า นักเรียนบอกว่า ไม่ได้กินนมแต่ดื่มนมทุกวัน ผู้ลังคนบอกว่าดื่มเป็นบางวัน วันนี้อยู่บ้านนี่ได้กินนมอย่างแน่นมที่เฮาดื่มไหมค่ะเอาไงเอาอะไรมายี่ห้อหยังเอายี่ห้อแรก เอาไงโอวัลติน จ้านมยี่ห้อหยัง เอานมมันมาน้ำกันกับโอวัลติน ค่ะกินนมไป ดื่มนมไปนะคะจะมาบอกเรื่องโภชนาการสำหรับผู้สูงอายุพอบอกเรื่องโภชนาการบอกเรื่องอาหารการกินแล้วจะจะไปบอกเรื่องโรค เรื่องระบบในร่างกายเฮานะคะสุดท้ายจะให้หัวหน้าเป็นภาพก่อนภาพมวลเนาะก่อนปิดโรงเรียน อัน เบิ่งอย่างนึงกะเฮากับแล้วเร็วๆเนาะเปิดเทอมที่สองเทื่อสองเทื่อแล้วเลยนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ให้กันฟังสองเที่ยวเนาะแม่เนาะเที่ยวก่อนกับเที่ยวนี้ อันไหนมีประโยชน์กับเจ้าของเก็บไว้เด้อนะคะไว้สอนลูกสอนหลานคุณก็จะเป็นเป็นอย่างนั้น งงบ่ค่ะคำเมาเนี่ย คุณจะเป็นอะไรก็ตามตามสิ่งที่คุณกินเข้าไป คือออกบ่แม่ เจ้ากินอีหยังเจ้าก็เป็นคือจังสั่นล่ะคือสอนลูกสอนหลานเนาะสอนอีหยังก็จะได้จังสั่นล่ะถ้าเขาเฮ็ดแบบใดเขาก็สิเฮ็ดนำคนเฮา นะคะ จ้าได้ ต้องไปเบิ่งว่ามีผู้พาเด็กน้อยมันหูนี่นะคะ เขาว่ากินอะไรเป็นอันนั้นแต่กินผักผลไม้หลายๆเนาะค่ะ กินน้ำเพียงพอ หุ่นก็จะดีหุ่นจะงาม นะคะแม้นหุ่นบ่ดีบ่งามเขาก็จะมีสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่ไข้ได้ง่ายแต่บัดนี้ทางล่างนี่เป็นจังได กินขนมข้าวต้มกินแต่ของหวานของทอดของมันกินโค้กกินหยังสิคุณน่ะ หุ่นก็หยอมากสิเห็นบ่แม่อ่ะ จ้าเปรียบเทียบกันง่ายๆเนาะแต่ผู้ใดมากินผักกินมีกินหยังดีล่ะกินของน้ำบานน้ำหยังสิกินน้ำหลายๆ เฮาก็จะสุขภาพดีแต่แม่นผู้สาวเขาต้องหุ่นดีเนาะไปถามเขาเด้ออันผู้หุ่นดีๆเจ๊จ้อยนั่นเพิ่นกินอีหยังเพิ่นก็ล่ำกินได้แม่ อันส่วนไปกินเนื้อย่างกับบ่ไปย่างก็อ้วนเขาก็กินทับทิมเดียวหัวก็บ่เบิดเนี่ยอ่อนซ้อนเนาะ เออ อันนั้นพวกหมู่นึงกินได้หลายกินกินส่วนสุแนวนะคะนี่ตัวตัวหลักๆนี่ฝรั่งเพิ่นเปรียบเทียบนะว่าแต่กินน้ำโค้กน้ำอัดลมนะคะมันมีน้ำตาลสะสมได้หลายก็จะเฮ็ดให้เป็นโรคอ้วน
พ่อใหญ่เล่ากับผู้เฒ่าเล่ากับบิณฑบาตออกกิจของสงฆ์ย่ำมือเศร้า
อันให้
บิณฑบาตมาก ทางครอบครัวนั้นปรากฏว่าครอบครัวหนึ่งกับครอบครัวพ่อใหญ่แหลมนี่ละ สมมุตินะครับ ชายเขาอยู่นี่ ตื่นสวย ว่าท่านท่านบาปปะไหนแม้กันชายเขาอยู่นี่โอ้ยนี่ว่าหลวงพ่อเนาะแล้วก็ยืน ผู้ลูกนี่หอบนะครับหอบเขาหอบไอ้กองแดดเลย ผู้พอมันง่วงไปอ้าวมึงนี่ใส่บาตรถอดเกิบใส่บาตรเนี่ยหรอวะนะหลวงพ่อปิดบาตรไปเลย ผู้พอนั่นว่าย่านลูกว่าถอดรองเท้าแล้วก็ใส่บาตรเนี่ยก็เลยบอกมึงที่ใส่บาตรมึงถอดเกิบใส่บาตรเนี่ยหรอวะนะหลวงพ่อย่านอ่ะ เอาเกิบใส่บาตรหลวงพ่อมันบอกให้เกิบเล่าปิดบาตรไปเลย หลวงพ่อขึ้นไปเอ้า เอาเอาแล้วเขาใส่อันเกิดใส่บาตรแล้วก็เลยกันเว้ยบอกว่าให้ถอดเกิบแล้วก็ยังใส่บาตรแล้วก็เฝ้า เออผู้บอนั่นกะนี่ก็เป็นนิทาน ก็เรียงหนึ่งเนาะให้พี่น้องฟังนะครับเป็นกติกาตังเขาเอาเฝ้าและเกลือมันอาจสิลืมนะครับลืมให้ว่าเฮ็ดจังไหนใส่บาตรต้องถอดรองเท้าก่อนเนาะจังใส่บาตรเพิ่น ญาติลูกถืออันฟ้องเขาแรงมากเกือบว่าท่านถอดนะนะพอพวกไปเห็นแล้วว่ามึงที่ใส่บาตรถอดเกือบใส่บาตรได้หรอวะกัน เออเออนี่ล่ะก็เลยว่าเปล่าเนาะเออกะเอาเอาหน่อยๆเท่านี้แหละเนาะคุณหมอเพิ่งกันแล้วล่ะนะครับกะช่วงหน้าจะสิมาพ่อพี่น้องไปอีกสวัสดีครับ เอาอย่าโดนอะไรเนาะโดนมัน